คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 46 48 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 96 98 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 56 50 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 05 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้ 05 ออก 05 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อตาแปะ 99 งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ตาแปะ 99 ให้เลข 1 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 15 17 19 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 45 47 49 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 65 67 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตาแปะ 99 ให้ 08 กับ 58 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 เลขท้าย 2 ตัว 08 ให้ 08 กับ 58 08 กับ 58 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 08 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตาแปะ 99 ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อชินคองหลอดงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ชินคองหลอดให้เลข 0 เลข 4 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 05 07 09 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 45 47 49 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 93 95 97 99 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชินคองหลอดให้ 85 กับ 80 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 เลขท้าย 2 ตัวออก 08 ให้ 85 กับ 80 85 กับ 80 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 80 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ชินคองหลอดยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเท่าแก่พารวยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เท่าแก่พารวยให้เลข 3 กับเลข 9 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 34 กับ 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเท่าแก่พารวยให้ 58 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้ 58 58 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เท่าแก่พารวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เจ้าพ่อปากแดงให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 2 เด่นเลข 6 รองเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 16 62 26 67 76 ชุด 3 ตัวให้ 061 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 04 42 24 46 64 ชุด 3 ตัวให้ 324 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจ้าพ่อปากแดงให้ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้ 85 85 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เจ้าพ่อปากแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อสนามชัยเขตงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 สนามชัยเขตให้เลข 6 เลข 7 เลข 9 เลข 0 เด่นเลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 62 67 69 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 77 79 ชุด 3 ตัวให้ 561 367 971 372 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสนามชัยเขตให้ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้ 85 85 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สนามชัยเขตจึงจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อสุดยอดความแม่นยำงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 สุดยอดความแม่นยำให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 33 35 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุดยอดความแม่นยำให้เลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 เลขท้าย 2 ตัวออก 08 ให้เลข 8 เลข 8 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้จุดยอดความแม่นยำยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อได้อาจารย์เอกราชนครศรีงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 อาจารย์เอกราชนครศรีให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 กับเลข 5 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 37 38 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 57 58 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 67 60 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 97 90 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เอกราชนครศรีให้เลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 08 ให้เลข 8 เลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เอกราชนครศรียังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อตัวโน้ตพยากรณ์เลขงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 เลข 6 เลข 9 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 เลข 5 เลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้เลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 805 ให้เลข 8 เลข 8 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตัวโน้ตพยากรณ์เลขยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อยอดเลขสนามงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ยอดเลขสนามให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 46 47 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 56 57 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 38 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ยอดเลขสนามจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อท้าพิสูจน์บนงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ท้าพิสูจน์บนให้เลข 3 เลข 4 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 35 36 38 ชุด 3 ตัวให้ 2 3 6 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 48 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 88 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ท้าพิสูจน์บนจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อแม่ตะเคียนทองให้โชคงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 แม่ตะเคียนทองให้โชคให้เลข 1 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 14 16 17 19 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 67 68 60 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แม่ตะเคียนทองให้โชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่ออาจารย์10สำนักงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 อาจารย์10สำนักให้เลข 3 เลข 6 เลข 1 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 39 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 69 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 13 19 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 73 79 ชุด 3 ตัวให้ 834 164 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์10สำนักจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อได้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้เลข 4 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 46 47 40 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 56 57 50 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 86 87 80 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อยอดตำรางวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ยอดตำราให้เลข 6 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 67 ชุด 3 ตัวให้ 067 564 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 13 43 63 73 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ยอดตำราจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเทพีแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 เทพีแห่งโชคลาภให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 64 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เทพีแห่งโชคลาภจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาตัวลาบเด็ดเช็คให้รวยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ลาบเด็ดเช็คให้รวยให้เลข 6 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 65 60 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 95 90 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลาบเด็ดเช็คให้รวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อซันโวนำโชคงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2565 ซันโวนำโชคให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 65 กับ 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซันโวนำโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 12 52 62 58 78 98 ชุดทอง 612 652 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ